ปักตะไคร้ไล่ฝนทำไมต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ ภาพนางสาครมาปักลัดชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านอ้อมโรงหีบ ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครสาธิตการปักตะไคร้ เคยสงสัยไหมว่าปักตะไคร้ไล่ฝนทำไมต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ รับสมัครสาวพรหมจรรย์อายุในมาตรการรักษาพรหมจรรย์ภายหลัง ตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปสามคนปลูกตะไคร้ด้านหน้าเวทีขอไวหน่อยนะครับเมฆตั้งเขามาแล้ว เสียงพิธีกรบนเวทีปฏิรูปประเทศหลังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ประกาศเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใดๆขณะที่ผมเข้าไปร่วมสังเกตการณ์อยู่ข้างเวที สาวรุ่นป้ารุ่นยายแย่งยกมือกันสลอนเรียกเสียงฮาครื้นเครงจากผู้เข้าร่วมชุมนุม เนื้อความที่ประกาศนั้นไม่ได้มีการทำกันขึ้นมาจริง แต่เชื่อว่าเป็นมุกที่ต่างเข้าอกเข้าใจกันดีว่า การปลูกตะไคร้หรือปักตะไคร้เอาเคล็ดป้องกันไม่ให้ฝนตกเป็นที่เชื่อถือกันอยู่ในเกือบทั่วทุกภูมิภาคของไทย แถมคนที่จะทำหน้าที่นี้ได้ต้องเป็น สาวพรหมจารี หรือสาวพรหมจรรย์เท่านั้น ส่วนใหญ่รับรู้ในแบบเดียวกันว่า คนที่จะปลูกตะไคร้เพื่อไม่ให้ฝนตกนั้นต้องเป็นสาวพรหมจารี ถึงวันนี้ที่เราต่างอยู่ในยุคดิจิทัล ผมไม่มีข้อสงสัยหรอกว่าพิธีนี้จะได้ผลหรือไม่ ผมสนใจวิธีคิดในการพยายามหาที่พึ่งทางใจ และการเลือกคุณสมบัติของผู้มาปักตะไคร้มากกว่า และที่สำคัญสมุทรสาครบ้านผมใช้ แม่ไม้ แน่นอนว่าลดอัตราเสี่ยงและทนแรงต้านที่อาจถูกตั้งข้อสงสัยในมาตรการรักษาพรหมจรรย์ภายหลังการปักตะไคร้แล้วฝนเทลงมาได้ในระดับดี มือกับธรรมชาติขณะมีงานมหรสพ หรืองานประเพณีกิจกรรมใดๆในพื้นที่โล่งแจ้งของชาวบ้านซึ่งสุ่มเสี่ยงจะมีฝนตกลงมาขณะจัดงาน อันจะทำให้งานนั้นกร่อยหรือถึงกับล่มด้วยวิธีการต่างๆนั้นคงมีอยู่ด้วยกันในหลายชาติ แม้จะรู้ดีว่าเป็นการฝืนธรรมชาติ แต่ก็คงเป็นความพยายามหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการละเล่นแก้เครียดที่น่าจะดีกว่าไม่ทำอะไรเอาเสียเลย การปลูกหรือปักตะไคร้เพื่อป้องกันฝนตก อันเป็นที่รู้จักกันดีแล้วในบางแห่ง เช่นปทุมธานีที่ผมเคยพบมาด้วยตนเองนอกจากการปักตะไคร้แล้วยังมีพิธีกรรมอื่นพ่วงเสริมเข้าไปด้วย คือปักตะไคร้พร้อมหงายครกหงายสากโดยเอาสากตั้งขึ้นชี้ฟ้า ย่านอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนิยมเอากางเกงในแม่ไม้สีแดงผูกเข้ากับปลายไม้ยาวๆปักแขวนไว้กลางแจ้งกันฝนตก แถบภาคเหนือในบางถิ่นนิยมนำเอาผ้าถุงผู้หญิงขึ้นพาดหรือตากไว้บนหลังคาบ้านหรือเพิงพัก ในว่าเพื่อให้เกิดอาเพศฝนฟ้าจะได้ไม่ตกแต่ก็ไม่มีหลักปฏิบัติชัดเจนว่าจะต้องเป็นผ้าถุงแม่ไม้ด้วยหรือไม่อย่างไร ขณะที่ประเทศจีนเจ้าของอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดชาติหนึ่งของเอเชีย และมีคติความเชื่อที่ผูกติดกับสิ่งเหนือธรรมชาติขนาดใหญ่ไม่แพ้ชาติใดในโลก แม้จะยังมีความคิดเรื่องการป้องกันฝนตกเช่นเดียวกัน แต่กลับเลือกใช้วิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ ผมได้อ่านบทความของคุณพิษณุนินกลัดเรื่อง วิธีห้ามฝนสมัยใหม่ทำพิธีเปิดและวันทำพิธีปิดการแข่งขัน ใหม่ไม่ต้องปักตะไคร้ คอลัมน์คลุกวงในนิตยสารมติชนสุดสัปดาห์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เล่าเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า คณะกรรมการจัดการแข่งขันมีการเตรียมการวางแผนรับมือ หากเกิดฝนตกขึ้นระหว่างจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยนักอุตุนิยมวิทยาของจีนวิเคราะห์จากสถิติฝนตกในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาและพยากรณ์ว่าโอกาสที่ฝนจะตกในวันทำพิธีเปิดและวันทำพิธีปิดการแข่งขัน มีความน่าจะเป็นสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับเป็นเรื่องน่าหนักใจสำหรับเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่ง แต่ทั้งนี้เจ้าภาพก็ไม่ได้วิตกกังวลมากนัก เพราะมั่นใจในวิธีห้ามฝนแบบใหม่ที่จะนำมาใช้เป็นครั้งแรกในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนั้น แน่นอนว่าการห้ามฝนของจีนไม่ได้ใช้วิธีทางไสยศาสตร์ ที่จะเชิญสาวพรหมจรรย์มาทำพิธีปักตะไคร้เอายอดลงดินเอาปลายชี้ฟ้า หรือเอาซินแสมาทำพิธีห้ามฝนแต่จีนยุคใหม่ใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ในการห้ามฝนที่เรียกว่า Cloud Seeding ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับการทำฝนเทียมที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี วิธีการก็คือในช่วงระยะเวลาก่อนถึงวันทำพิธีเปิดและพิธีปิด การแข่งขันโอลิมปิก สองถึงสาม วันทางเจ้าหน้าที่ของกรุงปักกิ่งจะยิงจรวดบรรจุสารเคมีขึ้นฟ้าเหนือกรุงปักกิ่ง ให้ไประเบิดท่ามกลางก้อนเมฆเป็นการเร่งให้ฝนตกนั่นก็เท่ากับว่าเป็นการรีดเมฆให้กลั่นตัวเป็นเม็ดฝนให้หมดจากน่านฟ้ากรุงปักกิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่ตกในวันพิธีเปิดและปิดกีฬา วิธีการนี้นอกจากจะทำให้งานใหญ่ระดับชาติดำเนินไปได้อย่างราบรื่นแล้ว ฝนยังช่วยชะล้างมลพิษในอากาศของกรุงปักกิ่ง ที่มีระดับมลพิษในอากาศสูงกว่าระดับมลพิษที่องค์การอนามัยโลก World Health Organization รับรองถึง สองถึงสาม เท่านับเป็นการยิงจรวดนัดเดียวได้ประโยชน์ถึงสองสถาน พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นตรงกับปฏิทินตะวันตกวันที่ แปด เดือน แปด คศสองพันแปด ซึ่งถือเป็นตัวเลขมงคลอย่างยิ่งของคนจีน ถือเป็นคติความเชื่อโบราณแต่ขณะเดียวกันก็เลือกใช้วิธีห้ามฝนตกด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ นับว่าเป็นการผสมผสานกันทางเทคโนโลยีชนิดที่เรียกว่าตะวันตกพบตะวันออกอย่างแท้จริง ทีนี้มาว่ากันด้วยวิธีการปักตะไคร้เป็นความเชื่อที่มีมาช้านานของไทย ไม่พบหลักฐานว่ามีมาแต่เมื่อครั้งใด อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากวิธีการป้องกันฝนตกวิธีอื่นๆดังกล่าวข้างต้นแล้วเราลองมาดูวิธีการแบบที่เรียกว่า วิธีการแบบบ้านๆดูบ้างส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรซับซ้อน โดยจะกระทำพิธีตรงลานดินกลางแจ้ง สำหรับสังคมเมืองในปัจจุบันที่หาลานดินที่โล่งกลางแจ้งได้ยาก ก็เคยเห็นมีคนนำเอากระถางหรือภาชนะใส่ดิน แล้วนำไปวางกลางแจ้งแล้วปักตะไคร้ลงในภาชนะนั้นแทน ซึ่งวิธีการก็แค่เพียงปักตะไคร้ลงดิน โดยเอาด้านปลายลงดินให้ด้านโคนชี้ฟ้า พิจารณาดูแล้วก็ถือว่าเป็นเจตนาที่จะทำการให้มันฝืนธรรมชาติโดยตัวของมันเอง พระพิรุณเห็นเข้าคงจะนึกขันไม่ทันจะโปรยปรายละอองฝนลงมายังพื้นโลก ลองสอบถามคนเคยมีประสบการณ์หลายคนก็ตอบตรงกันว่า ระหว่างทำพิธีปักตะไคร้ก็กลั้นใจตั้งจิตอธิษฐานบนบานศาลกล่าวแต่สิ่งดีสิ่งดีตามแต่จะนึกเอาเพื่อให้เทวดาเมตตาไม่ได้มีคำสวดหรือคาถาบทไหนเป็นการเฉพาะ แต่สิ่งที่ดูจะเป็นหลักการสำคัญในการปักตะไคร้น่าจะอยู่ที่คนปัก ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าถ้าจะให้ได้ผลดีต้องให้สาวพรหมจรรย์เป็นผู้ปัก ส่วนทางมอญพระประแดงสมุทรปราการมีคติต่างออกไปเพื่อเสริมเติมความเข้มขลังว่าคนปักจะต้องเป็นลูกคนเล็กของครอบครัวด้วย ประเด็นสำคัญคือการเลือกคุณสมบัติของคนปักตะไคร้ จากการที่ผมได้พูดคุยกับผู้คนในหลายถิ่นก็พบว่าต้องเป็นสาวพรหมจรรย์เหมือนกัน จะเว้นก็แต่ที่บ้านของผมที่สมุทรสาคร ส่วนใหญ่จะใช้แม่ม่ายเป็นคนปัก และเมื่อผมนำเรื่องดังกล่าวนี้ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนบ้านอื่น ก็มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแปลก ผมจึงได้ไปสอบถามคนปักตะไคร้แถวบ้านที่มีผลงานดีเยี่ยมที่สุดคนหนึ่ง ได้รับความไว้วางใจให้ปักมาแล้วหลายงานติดต่อกัน เนื่องจากภายหลังการปักตะไคร้ลมหอบเอาเมฆปลิวหายได้ผลชะงัดทุกครั้ง คนที่ผมไปคุยด้วยคือนาสาครมาปากลัดบ้านอยู่ย่านตำบลบ้านเกาะนาสาครเล่าว่าการปลูกตะไคร้ไล่ฝนเอาแน่ไม่ได้เพราะเรื่องฟ้าเรื่องฝนไม่มีใครห้ามได้ หากมันจะตกมันก็ตกอย่างเช่นคราวก่อนนาไปร่วมงานเพื่อนต่างหมู่บ้าน เมื่อเกิดฝนตั้งเค้าขึ้นแม่ครัวภายในงานก็จัดแจงปลูกตะไคร้ ปลูกเสร็จไม่นานฝนก็เทลงมาไม่ลืมหูลืมตา นอกจากนี้น้าสาครยังระบุอีกว่าในการเลือกคนปักตะไคร้ต้องเลือกเอาแม่ม่ายที่มีสามีคนเดียว รักเดียวใจเดียวโดยเลือกเอาจากบรรดาคนที่มาช่วยในงานนั่นเอง เพราะใครเป็นใครก็รู้จักมักคุ้นกันดีอยู่แล้ว หากมีแม่ม่ายหลายคนก็ต้องปรึกษาหารือกันว่าใครจะเหมาะสมที่สุด ภาพนางสาครมาปากลัดชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านอ้อมโรงหีบ ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครสาธิตการปักตะไคร้ไล่ฝน วันงานศพยาย มารดาของนางสาคร ฝนครึ้มมาก็คุยกันในครัวว่าจะหาใครปลูกตะไคร้ งานนั้นมีฉันคนหนึ่งยายานางแตนคุยกันไปคุยกันมาตกลงเอาฉันเพราะยายาชักจะมีหนุ่มมาเมียงมองไอ้แตนยังสาวสาวยออยู่ก็ยังมีหนุ่มจีบเยอะ อย่างเมื่อตอนงานแต่งไอ้หมวยนั่นไง ใครปลูกก็ไม่รู้ฝนเทโครมน้ำท่วมหม้อไหกะละมังลอยต้องตามเก็บกัน สมัยเป็นเด็กผมติดแม่แจเวลาแม่ไปงานบวชงานแต่งแถวบ้านก็ตามไปด้วย ขณะที่แม่เข้าไปช่วยงานในครัวขูดมะพร้าวตำน้ำพริกหั่นผักหั่นเนื้อผมก็นั่งเล่นอยู่ข้างแม่ทำให้ได้ยินทุกเรื่องที่แม่ครัวเขาคุยกัน บอกได้คำเดียวว่าช่วงเวลาที่ผู้หญิงเขารวมตัวกันแบบนั้น เขาเป็นผู้ใหญ่ในครัวพวกผู้ชายก็รวมกลุ่มกับผู้ชายไกลออกไป จัดการหุงข้าวต้มน้ำชาปิ้งขนมหม้อแกงเป็นงานที่ต้องอยู่ใกล้กองไฟขนาดใหญ่แสบร้อนผิว ผู้หญิงเขาไม่ทำ นอกนั้นก็งานขนของแบกหามรับแขกเสิร์ฟอาหารจัดแจงพิธีสงฆ์และพิธีกรรมต่างๆ หากผู้ชายหลุดเข้าไปในครัวอันเป็นถิ่นของพวกผู้หญิง ก็จำต้องนอบน้อมรู้อยู่เจียมเรื่องที่พวกผู้หญิงคุยกันในครัวจะเป็นใต้สะดือหรือเหนือสะดือ หากต่อปากต่อคำกันแล้วผู้หญิงไม่มีทางลงให้ผู้ชายในนาทีนั้นเด็ดขาด เรื่องในครัวนั้นผู้หญิงเขาเหมาหมดว่างั้นเถอะ รวมทั้งการดูแลบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางผีสางและฝนฟ้าสิ่งเหนือความคาดหมายหากงานใหม่ฝนตั้งเค้าเมฆครึ้มขึ้นมา คนที่จะต้องลุกขึ้นมาจัดการคือกลุ่มแม่ครัวพวกนี้เอง งานบวชงานหนึ่งผมจำได้ติดหูอยู่รางๆพวกแม่ครัวหารือกันเรื่องจะให้ใครเป็นคนปักตะไคร้ไล่ฝน ถกเถียงกันลั่นครัวเหมือนจะส่งสาวงามหมู่บ้านขึ้นประกวดเทพี ถ้อยคำคล้ายจะเคร่งเครียดแต่ก็ขบขันกับความสับดีสีปอดน เอาอีช้อนนั่นไง คนหนึ่งแย้มว่า งานที่แล้วมันปักฝนตกห่าใหญ่มึงจำไม่ได้เรอฝีมือไม่ถึง เสียงใครสักคนแทรกขึ้นมากลางวง อีเพิ่มก็ได้อยู่หรอกูว่าผัวตายหาไปหลายปีไม่ค่อยได้ปักคงเหงาพิลึก อีกคนขัด ปีกลายมันปักงานปิดทองหลวงพ่อโต ฝนเทโครมเดียวหม้อกระจายกระทะกระโถนลอยน้ำคว้ากันไม่ทัน เออใช่ไม่รู้ไปแอบมีผัวซุกไว้ที่ไหนหรือเปล่า แม้จะเป็นที่รู้กันดีว่าฝนฟ้าเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถคุมได้อย่างใจตัว เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ มากว่าการคิดเอาชนะธรรมชาติที่ไม่มีความเที่ยงแท้ เพราะวันใดวันหนึ่งธรรมชาติก็อาจเอาคืนกับมนุษย์ตัวเล็กๆ ผู้บังอาจท้าทายอย่างที่ธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณให้เห็นในปัจจุบันในหลายแห่งของโลก พูดถึงตรงนี้ก็นึกถึงคำพูดของนาสาครที่ว่า เพราะมันเป็นธรรมชาติแต่จะไม่ให้ทำอะไรเลยก็ไม่ได้ก็ลองดูเป็นที่พึ่งทางใจอะไรกันไป การปักตะไคร้ไล่ฝนในปัจจุบันเป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่า มีปัจจัยสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ควบคู่กันไปคือ คนปักต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ แม้ไม่อาจระบุที่มาได้ว่าเหตุใดต้องเป็นเช่นนี้ แต่ก็มีเค้าลางวิธีคิดเรื่องสาวพรหมจรรย์อยู่ในหลายแห่ง เช่นการใช้สาวพรหมจรรย์กวนข้าวทิพย์บูชาพระพุทธเจ้า หรือแม้แต่ความเชื่อเรื่องการฝังร่างสาวพรหมจรรย์ลงในหลุมเสาในการสร้างเมืองสมัยโบราณ อันอาจเป็นชุดความเชื่อเรื่องของความบริสุทธิ์ทางด้านจิตใจ มากว่าที่จะเป็นเรื่องทางเพศหรือการตีตราทางเพศอย่างที่มีบางท่านตีความด้วยบริบทปัจจุบัน อย่างไรก็ตามการเลือกใช้สาวพรหมจรรย์ในการปักตะไคร้ในปัจจุบันได้กลายเป็นวาทกรรมที่ใช้ในการล้อเลียนเชิงตลกขบขัน กรณีที่ปักตะไคร้แล้วฝนยังตกและแทนที่จะให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของสภาวะทางธรรมชาติ แต่กลับเลือกที่จะพุ่งเป้าไปตั้งคำถามกับคนปักตะไคร้ในทำนองข้องใจว่าเป็นสาวพรหมจรรย์หรือ บริสุทธิ์ จริงหรือไม่แม้จะแลดูเหมือนเป็นเรื่องล้อกันเล่น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องเล่นที่ผู้หญิงหลายคนคงไม่สนุกด้วย โดยเฉพาะในสังคมเก่าที่ผู้ชายยังให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ทางเพศ มากกว่าความบริสุทธิ์ทางศีลธรรมของผู้หญิง ภาพประกอบเนื้อหาฟ้าผ่า